เป็นริ้วขบวนของรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์นะครับ จอดอยู่ในทางหลีกสถานีคลองบางตาล นำขบวนมาโดยรถจักรฮิตาชิ สี่ห้าศูนย์หนึ่ง กำลัง รอหลีกขบวน สองห้าเจ็ด อ่ะ หลังจากที่ มีขบวน สองห้า เพิ่งออกไปเมื่อ เมื่อไม่นานนะครับ คลิปก่อนหน้า พอสังเกตตรงเสาแขวนห่วงทางสะดวกนะครับ ยังไม่มีห่วงมาแขวน เนื่องจากยัง ขบวน สองห้า ยังไม่ถึงหนองปลาดุกครับ สองห้าเจ็ด ก็ยังคงต้องจอด รอทางขบวน สองห้าห้า ด้วย และเดี๋ยวจะมีขบวนด่วนพิเศษ สี่สาม กรุงเทพสุราษฎร์ธานีตามมานะ ก็เลยต้องให้ขบวน สามสอง เป็นฝ่ายเข้าทางหลีก เนื่องจากตามปตลขบวน สองห้า จะมีเวลาวิ่งเผื่อนะครับ สำหรับการหลีกและก็การ ช้าสะสมจาก งานก่อสร้างทางคู่ ขบวน สามสอง ก็ผ่านมาตามเวลาหลายสถานีนะครับ เพชรบุรี ราชบุรี บ้านโป่ง มาตามเวลาหมด เดี๋ยวทางคู่ปุ๊บก็คงจะเร็วขึ้นมากเลยครับ เพราะไม่ต้องมาเผื่อเวลา พวกนี้ไว้ สามสอง ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมอะ รอหลีกกับด่วนพิเศษสี่สามอีกขบวนหนึ่ง